ได้ว่า
มีสัมภเวสีอยู่ด้านข้างด้วยท่านผู้ชม สีเหลือง วิญญาณที่อยู่รอบข้างเราเนาะ
เอานี่ 972
อุ้ยเลขชัด 13
ตรงไหนอะ
นั่นน่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ 13 สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมท่านเนี่ยลองมาขอโชคตรงศาลยายหอมเลยท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เนี่ยพาทุกคนมาขอโชคเนาะ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเนาะเราได้ยินเสียงดนตรีไทยนะครับลอยตามลมมานะ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นวัดแถวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่มีเสียงลอยออกมานะ เออนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปขอโชคกับยายหอมนะครับ เมื่อกี้ตอนที่พี่เอสเปิดที่จะเข้าคลิปของพี่เอสเองนะท่านผู้ชมนะมีคนเดินเหมือนเงาดำๆอยู่ด้านบนนะผมเห็นนะครับ ผมเป็นคนเห็นเองเลยเมื่อกี้นะครับ ก็ระแวงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าที่นี่ก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าแล้วท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็มาขอโชคกับศาลตายายตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้มีเลขอยู่ตรงนู้นนะเมื่อกี้อองเห็นเลขอะไรนะเมื่อกี้
เป็นเลข38
38เหรอ38หรือ28 280หรือ230เนาะอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็มีเลขอยู่ด้านบน ไม่แน่ใจเลขอะไรเดี๋ยวเราส่องให้ดูตอนจบอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราไปไหว้ด้านบนก่อนท่านผู้ชมวันนี้ผมมากับบ่าวเอ็กซ์คนใหม่นะครับแล้วก็มาดูอองแล้วก็ผมคนส่องเลขนะครับพาทุกคนมาขอโชควันนี้ หวังว่าจะเป็นโชคดีสำหรับผู้ชมทุกท่านในการเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง สนับสนุนรัฐบาลไทยนะท่านผู้ชมนะก็หวังว่าทุกคนจะได้รับโชค เดี๋ยวเราไปขอโชคกันด้านบนไปครับไป ไป วันนี้มาขอโชคกันตรงที่ศาลเนาะอุ้ยมีคนทำหลังคาใหม่
อ้าว
เห็นไหมว่าแล้วอะไรมันแปลกๆ นี่ไง
เออมีคนทำหลังคา
ว่ามีคนทำหลังคาย่าหอมใหม่แล้วนะ
เฮ้ย นี่ไงเมื่อกี้มองขึ้นมาว่าทำไมมันดูโล่งๆแปลก
หลังคาแล้วนี่สงสาวก็ทำใหม่นะ
ๆ เออโอ้ต้องขอขอบคุณเลยท่านผู้ชมอาจจะมีคนรับได้ดูคลิปวิดีโอของเราเนาะแล้วก็ได้มีการมาสร้างให้เนาะขอขอบคุณด้วยนะท่านผู้ชมเนาะก็อาจจะมีใครที่มีจิตศรัทธาใจบุญเนาะเข้ามาสร้างให้ยายหอมใหม่ท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมแบบ มองขึ้นมาแล้วผมดูเอ๊ะมันดูแปลกๆโล่งๆเมื่อกี้นะเออไปเดี๋ยวเราไหว้ศาลนั่นก่อน
โล่งเลยนะ
เออ
ไปพักก่อนเลยปะ
ไปไหว้พระกันก่อน
เดี๋ยวเราบูชาพระกันนะครับผม สาธุ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ วันนี้ผมคนส่องเลข
ไอ้คนใหม่
มาดูอองนะครับ ก็วันนี้
ที่เนินพระแห่งนี้เนาะ
มาที่เนินพระเนาะมาขอโชคขอลาภกับศาลยายหอมนะ วันนี้ก็ตรงนี้จะเป็นศาลพระ
ศาลพระ
นะครับ ก็จะเป็นศาลที่ คุ้มครองปกป้องอยู่ที่นี่ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ หวังว่าจะเปิดทางให้เหล่าวิญญาณเหล่าสัมภเวสีที่สิงสถิตอยู่ณแห่งนี้เนาะเป็นผีบรรพชนต่างๆ ที่อยู่ที่ณสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็ขอให้เปิดทางให้เขาได้มาบอกโชคบอกเลขกับลูกหลานด้วยเด้อสาธุ เดี๋ยวเราลองดูท่านผู้ชมว่าวันนี้จะได้เลขอะไรนะครับ หาเลขอันนี้ไหมพี่เอส หรือยังไง
เลขนี้ก็จะมีแค่15 3 3เหมือนเดิม
เออ
15 15 15เป็นเลขประจำของศาลแห่งนี้อยู่แล้ว
ใช่ เดี๋ยวจุดธูปเลขมงคลไหม
อยู่ที่ยายหอมสิ
เจอเหรอ
เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ขอแป๊บหนึ่ง ขอเปิด
ตอนนี้เห็นเลข16
ท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นแอปหาผีนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนนะ
ตรงไหนอ่ะ
นู่นน่ะเป็น16
แล้วก็มาจับนะ
เขาก็มาจับ
เฮ้ย
ฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ป่ะสีน้ำเงินป่ะ
สีแดง อยู่หลังศาล
เอออยู่หลังศาลเยอะเลยสอง
สองดวงวิญญาณท่านผู้ชม สองดวงวิญญาณอยู่หลังศาลนะครับ เดี๋ยวให้ดู เมื่อกี้นี้ขึ้นมาสองดวงนะ อันนี้จะเป็นแอปที่เกี่ยวกับวิญญาณท่านผู้ชมนะถ้ามีวิญญาณจะเป็นสีแดงนะครับอุ้ย อันนี้จะเป็นเทพใช่ไหมเอส
เป็นเทพขั้นต้น
สีเขียวนะครับ
สีน้ำเงินจะเป็นเทพขั้นสูง อยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลังท่านผู้ชมจะเป็นสีแดงขึ้นมา แสดงว่าเมื่อกี้ในคำที่เราขอไป
เขาเปิดทางแล้ว
เปิดทางแล้ว
มีสีเหลืองด้วย
สีเหลืองเป็น
สัมภเวสีทั่วไป
สัมภเวสีนะครับท่านผู้ชมสีเหลืองเป็นสัมภเวสีนะ ขึ้นมาติดๆรัวๆท่านผู้ชม มีทั้งผีมีทั้ง เหล่าเทพต่างๆอยู่ที่นี่ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ
ดูเลขที่อองเห็นก่อนเนาะที่อองบอกอองเห็นเป็นเลข
16
16เนาะ
นี่
ชัดไหม
นี่16 16หรืออะไรหก
แต่นี่ก็ยังเห็นเลขเก่าอยู่เนาะ3038อยู่ชัดเลย
ตอนนี้เลขชัดมาก
เห็นไหม
ไหนไหนหนึ่งหกอยู่ตรงไหน สีดำสีขาว
สี่อันนี้เขาเหมือน
อยู่ตรงไหนอะ
เห็น เป็น 165
เหมือน 86เหรอ86หรืออะไรหก
165ข้างหลังข้างล่างหกไปเลขห้าอีกตัวนึง
ตรงไหนกันนะ
นี่ไงนี่
นี่พี่ผม
ลองดู
16อะไรหก
165นี่ไงพี่
เป็นเหมือนคล้ายๆไอ้นี่ใช่ไหม
เหมือน
นี่ไง
คล้ายๆไอ้
16แล้วก็ห้า
สีขาวหรือสีดำ
มันข้างบนสุด216ป่ะพี่ข้างบนสุดลงสองป่ะ
หกกับสีดำแต่ห้าข้างล่างอะสีขาว
จะเห็น มีเลขอะไร
นี่เป็น165ครับ
เนี่ยเหรอตรงนี้เหรอ
ใช่
เหมือนเลข886ป่ะ
เออเหมือน 86หรือ 16 อะไรนี้
เหมือน 68 ป่ะ
886อะเอส ด้านบนเลข6กับเป็นเลข8
286หรือสองเอ้ย216หรือ286
อันนี้จะอยู่ในศาลของพระนะครับเป็นศาลเกี่ยวกับ เจ้าที่เจ้าทางอันนี้แหละท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เนาะ
ถ้ากล้องผมก็คือ165กับ68ชัดอยู่165นะครับแล้วก็ด้านข้าง6กับเลข8อีกตัวหนึ่ง
ทีนี้
แต่กล้องผมไม่โฟกัส นี่กับหกอ่ะ
เห็นแต่แค่886เลย
นี่
น้องท่านผู้ชมตัวนี้ผมเห็นแค่86นะ
ชี้ให้มันดูนะ
ไปละงั้นนะ ต้องบอกว่าศาลยายหอมเนาะก็พูดอยู่ในคลิปหลายๆรอบนะครับท่านผู้ชมก็มีคนมีจิตศรัทธานะครับมีกำลังทรัพย์ในการมา
หรือว่าเขาจะรับโชค
ทำไม่รู้เหมือนกันเนาะ
หรือว่าเขาอาจจะได้รับโชค
เราก็มาหลายวันหลายงวดเหมือนกันที่ไม่ได้มาที่นี่ใช่ปะล่ะ แต่ด้านในเขาไม่ได้มีปรับปรุงเอ็ดยังล้มร่วงอยู่เต็มไปหมดเลยผุหมดเลยอะด้านในอะ ยายหอมทำให้ได้โชคหน่อยเด้องวดนี้น่ะ เฮ้ย65หรอ เนี่ย65
ที่ก่อนขึ้นมาได้ยินเสียงดนตรีไทยนะ
ไม่ถ้าพูดถึงอยู่เป็นของวัดน่าจะไม่น่าจะอยู่นานกว่านี้เนาะ
ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยได้ยินแค่แป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวใช่ก่อนจะขึ้นมานะ เฉยๆแล้วเมื่อกี้เราไหว้พระแล้วเนาะสาธุ
สาธุ
ยายหอมเนาะยายหอมพวกเราเนาะสามช่องช่องเป่าอีกคนใหม่ช่องคนส่องเลขเขาช่องมาดูอองเนาะได้มาเยือน
วันนี้มาขอโชคขอลาภเนาะแล้วก็คาดว่างวดนี้จะเป็นโชคดีสำหรับทุกท่านเนาะก็
ที่ได้รับโชค
มาเที่ยวชมมาขอโชคขอลาภที่ก็มาได้แล้วก็มาขอโชคกับยายหอม
ถ้าได้รับโชคจากยายหอมก็
นะครับ
มาบูรณะ
จะถ่ายให้ดูด้านในเนาะว่าเป็นยังไงก็ขอให้ยายหอมมอบโชคให้กับลูกหลานเลยเด้อสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวให้อองปักด้านในนะครับ ตอนนี้เราก็ให้อองเป็นคนปักธูปนะครับ
เนื่องจากอองอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอยู่แล้วเนาะ
อ่ะอองเดี๋ยวจะส่องเลขอยู่ด้านหลังเนาะของยายหอม ตรงเนี้ยเหมือนเลข68เลย168เลย นี่ไง จะเป็นเลข6แล้วก็เป็นเลข8 168เรียงตัว
ช่องแตกเหรอ
เลย นี่
เป็นห้าเป็นไอ้ชิดิ
เลขอะไรนี่เฮ้ยเลขอะไรวะมันมีเลข8อยู่ตัวหนึ่งแหละใช่ไหม
ไม่ขึ้น
ฮะ
ไม่ขึ้น
อะไรไม่ขึ้น อันนี้ฝากท่านผู้ชมท่านนะเนาะอยู่บริเวณนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมวงกลมไว้ให้นะแล้วก็ท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะมันเป็นเลขอะไรนะครับอยู่ตรงนี้ แต่ผมคิดว่ามันเป็นเลข7
นะเลขไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เลข 6เลข 0หรือเปล่าไม่แน่ใจ
มันทั้งสองฝั่ง ทั้งสอง
ท่านผู้ชมอันนี้สัมภเวสีผีที่มีฤทธิ์นะครับก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือเรานะครับก็คือเรายืนอยู่นะครับแต่ถ้าจะมีแสงสีเขียวสีแดงสีอะไรขึ้นมาอยู่รอบข้างเรานะครับก็จะเป็นสีเหลืองเป็นสัมภเวสีนะครับสีเขียวเป็นเทพที่มีฤทธิ์อย่างฤทธิ์ชั้นกลางนะสีแดงนี่จะเป็นเขาเรียกผีมีฤทธิ์นะครับถ้าเป็นสีเหลืองสัมภเวสีสีเขียวนะครับเป็นเทพชั้นกลางเนาะขึ้นมานี่ครับ
พี่มงกำลังใช้โปรแกรมจับหาโลกวิญญาณเนาะ
วิญญาณ นี่เนี่ยนี่สีเขียวเห็นไหมอยู่ตรงหน้าเราเลยยี่หอมด้วยนี่เนี่ยอยู่หน้าเราเลย
เป็นเทพเนาะเป็นเทพชั้นกลางอยู่ตรงที่ศาลยายหอมเนาะ
เนี่ยเป็นยี่หอมแน่ นี่ไงเห็นไหม
พี่มงก็เลยบอกว่ายายหอมคงจะอยู่แล้ว
น่าจะอยู่ขอได้แล้วทีเนี้ยนะท่านผู้ชมเนี่ยก็จะเป็นอยู่ด้านหน้าเรานะเราจะยืนอยู่ตรงกึ่งกลางวงกลมเล็กสุดนะท่านผู้ชมอยู่ตรงกึ่งกลางเนาะอันนั้นก็คือศาลยายหอมพอดีนะที่เป็นสีเขียวเมื่อกี้
ไปแล้ว
หายไปแล้วแต่เมื่อกี้นี่มีสีแดงขึ้นอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับโอเคเนาะ
ชุดมาให้
เป็นสีแดง
อ้าว
อยู่หน้าเราเลย
มีฤทธิ์ด้วยแสดงว่ามีความเป็นไปได้ว่า
มีสัมภเวสีอยู่ด้านข้างด้วยท่านผู้ชมสีเหลือง
เอาละ
โอ้ยมีเทพอันนี้ขึ้นเยอะเลยท่านผู้ชมแล้วก็จะเป็นโปรแกรมที่จะใช้จับวิญญาณที่อยู่รอบข้างเราเนาะ
ของนี่การ
นี่เราส่องที่ต้นสะเดากันอยู่นะครับท่านผู้ชมจะมีเลขอะไรเนาะขอถามดีกว่า ถามวิญญาณดีกว่าเนาะ
ตรงกันไหมตรงจุดที่พี่เจอเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวเอาบอกของ1 65เนาะเดี๋ยวลองดูว่านี่ใครจะเข้าเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแอปนะท่านผู้ชมนะอุ้ยเลขชัด13
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่นน่ะ มาดูก่อนมาดูที่กล้องนี้ก่อน ดูที่กล้องก่อน นี่13อองเห็นไหม นี่1กับ3ดูไหนวะอองไปชี้ดิ เห็นไหม
นี่ยังไม่เห็นเลย
ไปชี้หน่อยสิออง
อืมเห็นตัวนี้
ออมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน
นี่ไง
อันนี้สามเนี่ยเลขนี้เนี่ยเลขสาม
เหรอ
ไหนอองชี้ดิไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนขึ้นไปอีก ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปอีก ใกล้แล้ว เออ ชี้มาทางซ้ายหน่อย นั่นแหละนั่นแหละ13เห็นไหมเอส อันนี้เป็นโปรแกรมหาหวยได้เลยเนี่ย เลขขึ้นมาเลยอะจริงๆเนี่ย เอา เห็นไหม13ชัดเลย
เลขก็ขึ้น13เลยเหรอ
13เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาลงไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นศาลยายหอมนะเป็นศาลโบราณเก่าแก่นะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ท่านผู้ชมเมื่อกี้ที่ผมส่องตอนแรกเนาะ ส่องท่านผู้ชมได้ดูนะครับไปดูกันก่อนนะ สาธุตายาย ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ สาธุ นี่นะถ้าเห็นจากข้างล่างจะเป็น28เห็นไหม28อันนี้78ด้วยเหรอ มี78ด้วยนะท่านผู้ชมนะ อ่ะส่องให้ทุกคนได้ดูนะครับท่านผู้ชมมันจะมีตรงนี้เป็น78ใช่ป่ะแล้วก็28พีเอสบอกเป็น280นะตรงนี้นะครับผู้ชม280เนาะตรงนี้เห็นเหมือน28ตรงบนนั่นจะเป็นเหมือนเลข227เอ้ย78นะครับ ตามนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลตายายเด้อสาธุสาธุลูกขออภัย เหยียบย่ำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เนาะ
ทุกคนนะครับเขาบอกว่า
เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนก่อนท่านผู้ชม
จริงเหรอ
ตรงนี้ก็จะมีน้องกุมารอยู่ด้วยนะ น้องกุมารชูนิ้วอยู่ท่านผู้ชม
เป็นเลข
ไฟหมดไปข้างแล้วท่านผู้ชม ส่องให้ดูนะท่านผู้ชมนะ ตรงนั้นเหมือนเลข17หรือเปล่า ไม่มีเลขเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปมงคลกันดีกว่าท่านผู้ชมนะครับได้เลขอะไรนะ ก็มาที่นี่ก็เสียวสันหลังอยู่นะคนเดียวนะครับผู้นั้นอยู่ที่ศาลฝั่งนู้นไปดูก่อนนะครับ
เริ่มแล้วก็ได้เรื่องแบบนี้มา
เอา ได้เลข เป็นเลขอะไรท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ670เอาเลขนี้เหรอ สวยไหม เนี่ยเป็นเลข670หรือว่า970นะครับ ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนได้รับโชคเนาะวันนี้ก็มาส่องเลขให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้เห็นกันนะหลายๆจุดหลายๆมุมนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง3ช่องด้วยแล้วกัน คนส่องเลขนะครับบ่าวเอสคนใหม่แล้วก็มาดูองท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวไปสรุปเลขให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกทีท่านผู้ชมว่าได้เลขอะไรบ้างเนาะวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ขอโชคกับศาลยายหอมเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมมันมีหลายๆจุดหลายๆเลขเนาะที่มาขอโชคกันเมื่อกี้ศาลของพระด้านนู้นท่านผู้ชมเนาะเป็นศาลเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยอาจจะได้เลขเป็น1186หรือว่า86แต่จริงๆผมเห็นแค่86นะแต่อองบอกว่า186เนาะส่วนมาตรงนี้ก็จะเป็น168นะครับตรงที่เป็นรอยแตกของปูนนี่เป็น168อยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ เลขธูปมงคลก็เป็น670แต่ตัวแรกเลยท่านผู้ชมที่ผมเห็นตอนเริ่มแรกในการเปิดคลิปวิดีโอของตัวเองเนี่ยก็จะเห็นอยู่ด้านล่างเมื่อกี้ที่ส่องให้ท่านผู้ชมได้เห็นเมื่อกี้เนาะก็จะเป็นเลข เป็น280หรือ230นะครับก็ตามนี้นะครับวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านจะได้รับโชคกับ พวกเรานะครับคนส่องเลขบ่าวเอฟคนใหม่และมาดูอองเนาะคือทั้ง3คนเนี่ยอาจจะได้เลขที่แตกต่างกันไปท่านผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เราให้กับพวกเราด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะใครที่มาสร้างหลังคาแห่งนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนที่มาสร้างก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคขอให้ทุกคนได้รับบุญใหญ่ของยายหอมไปแล้วกันเนาะเพราะยายหอมก็ได้หลังคาใหม่เนาะวันนี้ผมคนส่องเลขบ่อยคนใหม่และมาดูอองต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับขอให้ทุกคนได้รับโชคมีโชคร่ำรวยร่ำรวยครับไปแล้วครับ วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภก็ขอให้ได้อโหสิกรรมให้ลูกหลานที่มาวันนี้ด้วยเด้อสาธุสาธุ